เรามาพบกับบทบาทจอมโจรในตานี้นะครับ ตานี้เราจะไปขโมยใครดีนะ ใครเป็นคนดีบ้างนะวันนี้ เดินมาด้านบนมาเจอใครบ้าง เจอสีน้ำเงินกับสีขาวสีมิ้นท์นะครับเดี๋ยวเราลองขโมยสักคนหนึ่ง อ่ะฮะ ขโมยใครวะเนี่ย ขโมยสีน้ำเงินยิงสีน้ำเงิน มึงขอโทษได้ไหมสีน้ำเงิน เออ <laughs> สีน้ำเงินจะโกรธเราไหม ตอนนี้มีหมอไหมสีน้ำเงิน โอเคตอนนี้ไม่มีหมอ หรือว่ามีหมอ เรียบร้อยสีเหลืองมากดศพ
ผมมีอะไรจะบอกครับท่านผู้ชมสีเขียวกับสีม่วงน่าจะคนดี
อือฮึ สีเขียวกับสีม่วงน่าจะคนดี
ผมว่าเขาคนดีครับสีเขียวกับสีม่วงคนดีครับ ถ้าคุณโหวตเขาคุณ
โอเคฉันเป็น
เพราะว่าผมน่าผมดูพฤติกรรมเขาแล้วถ้าเขาตัวแฝงเขาต้องหายไปแล้ว โหวตสีเงิน
อ๋อมีแค่พานลงกับอ๋อมีพานลงกับหมอผี
ฮะ อ๋อดีจ้าดีจ้าอ๋อเออโหวตก็ได้
ทุกคนโหวตสีเงินได้ยังไง ฉันเป็นนายอำเภอ
ทุกคนจะไม่เล่นแล้วนะหัวเราออกมาเป็นเดิมสับเปลือ
ทำไมทุกคนต้องโหวตสีเราอ่ะเราเป็นนายอำเภอนะ
อืม
อย่ามาโม้
ไปเล่นที่
โม้ครับผมรู้เลยว่าเป็นวิญญาณ
สีชมพูน่าจะเป็นวิญญาณ
ฆาตกรอย่าไปปาดมันนะมันเป็นวิญญาณใครๆก็รู้ฉันเป็นอำเภอ
อือฮึ
เออดี
สีส้มโหวตเราทำไมอ่ะ
ทำไมสีเหลืองถึงใส่ร้าย ไม่เป็นไรผมเป็นตัวละครที่ ไม่ตาย
โอเคอย่างนั้นเราต้องไปหายิงซักสีแล้วแหละ
จำไว้นะถ้า ผมตายแล้วใครโหวต
อืมไปทำด้านบนดีกว่าไปทำ quest ด้านบนแล้วก็ได้ skill มาพอดี เดินตามมาทำไม อ๋อโอเค
แต่เราก็เป็นนักวางกับดักทีนี้ก็ไล่ตบทุกคนเลยครับสู้
นาย นายเดินตามมาทำไมเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราไปหาฆาตกรก่อนสีชมพูลองยิงสีชมพูไปเราจะตายไหม
แต่ว่าอะไรเนี่ย ที่ผมไม่ จริงๆอ่ะ
วิยิงสีชมพู <laughs> วิเรายิงสีชมพูได้
กูว่าไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละ
อือฮึ
กูว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ฉันเป็น
เดินมาวิ่งเข้าไปตบกระบาลสีชมพู
นายอำเภอ
ไอ้คำว่านายอำเภอเนี่ย ไอ้สีเหลืองอาจจะเป็นถ้าสีเหลืองเป็นถ้าสีเงินเป็นมันน่าจะปาดผมแต่มันไม่ยอมปาด สี ม่วงคนดีเงินคนดี พวกคุณน่ะแม่งมั่ว
ใช่ ใช่ทุกคนข้ามข้ามไปก่อนก็ได้ครับเป็นนายอำเภอเอง
เออ คือผมเป็นนักวางกับดัก
บอก
สีม่วงกับสีเงินคนดีทั้งคู่ ไม่ใช่เกย์ก็ไม่เป็นเกย์เลยนะ
อือฮึอ้าว
นั่นไงนั่นไง
เราน่าจะยิงโดนวิญญาณแน่เลย
จะปะเหลือที่สี่ไม่ใช่แมงตอบ ไม่ใช่เกย์ก็ไม่เป็น
เรายิงโดนวิญญาณครับ ยิงสีม่วง เรียบร้อย ตาย
โอเค เมื่อกี้พี่สีเงินสลัดคลิปเลยนะ
อืม ไม่ได้อ่ะ
สีเงินสลัดคลิปตัวเองสีม่วงคุณเดินมากับใคร
สีแดง
สีม่วงเดินมากับใคร
สีแดงเอาสีแดงเอาสีแดง เอาสีแดง ถ้าไม่ใช่ไม่ไม่
ชม
ต้องยิงสีม่วงเมื่อกี้ทดสอบ
ชมพู
ใช่สีแดง
จริงปฏิกรณ์ก็จะแตกแล้ว
สีม่วง สีฟ้ามินครับให้ผมพูดก่อนได้ไหมครับ
ยิงสีม่วงไม่ได้เราตายเอง
สีม่วงคุณเดินตามมาใคร
เดินตามไปตั้ง
อะไรนะคุณพิมพ์ในแชทมันแชทเนี่ย โอเคไม่ไรประโยชน์
อือฮึเอาสีแดงไป เกมจบหรือเปล่า
ใช่สีแดงไม่ใช่นะตอนนี้โดนนะ
สีแดงเป็นตัวไม่ใช่ ตัวแฝงแล้วหนึ่งคน
ไอ้แพ้นี้ไม่พออะไร
อือฮึ ไม่ใช่ เรายิงผิดสีไปครับเมื่อกี้ ยิงสีม่วงไปตายเลย โอเค ด้านบน ด้านบน รีบไปแก้ด้านบนเร็ว ด้านบนไม่มีใครแก้เลย โอ้โห อีกเก้าวิน่าจะไม่ทันแล้วแหละ หกวิ โอเค สีส้มมาแก้อยู่ โดนปาดหรือเปล่า อืมเรียบร้อย
เฮ้ยมันกดไม่ได้ โทรศัพท์กูเป็นอะไร
ตาที่สองของเราจะไปขโมยใครดี เหลืออีกไม่กี่วินาทีเราจะขโมยได้แล้ว ว่าไงสีแดง สีแดงเป็นบทบาทอะไรเนี่ย อืม เอาไปขโมยใครได้บ้าง ตอกบัตรไหม ไม่มีตอกบัตรกันเลย สีฟ้ามิ้นท์ อืม อันตรายมากเลย เราหาใครไม่เจอเลยอ่ะ สีเขียวจะปาดเรา อุ้ยเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว
เจอศพแล้วจัง
สีแดงเจอศพเหรอ
เจอศพแล้วจังเขา
เราไม่รู้ ตานี้
กดทำ
เกมนี้มีหมอจ้า
หมอเหรอ
สีน้ำเงินบอกเป็นวิศวกร
ข้ามนะครับ
อุ้ยตอนนี้ไม่มีนายอำเภออ่ะถ้ามีนายอำเภอก็จะ
ไม่มีหลักฐานกดข้ามก่อนแล้วกัน
สนุกกว่านี้ งั้นเราข้ามก่อนตามที่สีเหลืองบอกนั่นแหละ
โอเคได้ ถ้าไม่มีหลักฐานก็กดข้ามก่อนได้เลย
โอเคคุณนายก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะ ว่าจอมโจรก็จะไปขโมยบทพวกนาย อือฮึ อือฮึเอาออกซิเจน โอเคครับแก้ออกซิเจนสามสามหนึ่ง อือฮึ สีแดงก็อันตรายน่ากลัวนะเนี่ย
เพลงอะไรวะ
อือฮึได้หมอ ได้หมอได้หมอจากสีชมพู โอเคย้อนเวลาย้อน อือฮึ ว่าไงนายสีชมพู เฮ้ย โอเค สีแดงตายเดี๋ยวลากไปชุบก่อน เฮ้ย สีชมพูอยากขโมยบทโอ้โหสีชมพูขโมย <laughs> กำลังจะลากไปชุบเลย อืม เอ้า โถ่เอ้ยสีชมพู สีเขียวน่าจะเป็นนะเมื่อกี้สีเขียวไปกับสีแดงอ่ะ โอเคทุกคนสีชมพูบอกว่าเป็นสีเหลือง
สีเหลืองฆ่าเราแต่ว่าย้อนเวลาได้ก่อน
โอเคโอเคครับก็ว่าอยู่ทำไมสีชมพูหายไปไหน
คุณอ่ะ
เมื่อกี้ผมเป็นหมอนะกำลังจะลากไปชุบเลยเอาสีเหลืองไปเลยสีชมพูเป็นคนดีครับสีชมพูตาย
มันเป็น เออแต่ว่าเธอเป็นจอมโจรนะ
อ้าว เป็นหมอแฮปเมื่อกี้กำลังลากไปเลย
โอเคได้ เดี๋ยวเริ่มสีเทาเป็นจอมโจร
อะไรอะไร
อะไรไม่ต้อง
เอาเอาสีเหลืองไปเลยครับสีเหลืองปาดสีชมพูเมื่อกี้
ต้องสี
มาคุณเดินตามผมได้เลยคุณเชิญเดิน
เห็นต่อหน้าต่อตาเลย
คุณเดินเชิญตามผมได้เลย คุณเชิญเดินตามผมได้เลย
โอเค
สุดท้ายมันก็มาอยู่ที่เราเหมือนเดิมครับเดี๋ยวต้องไปหาคนขโมยคนอื่นละซะละ สีเขียวน่าจะเป็นตัวแฝงนะ หรือว่าสีส้มหรือเปล่า อืมไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ มีวิศวะด้วย เราขโมยสีน้ำเงินไหม ตอนนี้ skill เราได้แล้วครับ เราขโมยอย่างเดียวเลยจังหวะนี้ สีน้ำเงินน่าจะวิ่งไปมุดท่อแล้วแหละ ต้องหาขโมยสักหนึ่งคนซะละ แต่ว่าสีเขียวก็อันตรายอยู่นะครับ หาขโมยก่อนชิวุก โอเค โอเค อือฮึ สีชมพูอย่าวิ่งตามอย่าวิ่งตาม <laughs> แล้ว สีชมพูขอโทษได้ไหม สีชมพูอย่าวิ่งตามผมขอโทษ มีน้อยขอโทษ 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 เดี๋ยวขอโทษได้ไหม สีชมพูขโมยคนอื่นได้ไหม เดี๋ยวพูอย่าวิ่งตามแบบนี้ไม่เอาไม่เอา <laughs> อย่าวิ่งตามแบบนี้ ไม่เอานะ หาที่แอบก่อนหาแอบสีชมพูก่อน อือเราจะเข้าไปแอบในห้องนี้นะฮะ อ้าว โดนขโมยคืน โอ้โห
ไปไว
เน็ตไม่ดีโดนขโมยคืน
เอาแต่ไม่ทำตรงนี้ นายอำเภอ
อยู่ๆก็เน็ตไม่ดี สงสัยเราไม่ค่อยจะมีโชคซะแล้ว โอเคนะครับก็หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ